เอาละครับสวัสดีครับผมนะจะสั่งในเกม Windbound นะฮะ จบ chapter สองแล้ว The Second อ่า เป็นไง เหลืออีกกี่ chapter วะ หนึ่ง สอง สามไอ้ยอีกสาม มาวะ ว่ายังไงมันต้องจบแล้ว แต่ว่าตอนนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยว เรือตัวนี้เราสามารถสร้างเพิ่มได้ใช่ไหม ว่าไปดูคลิปมา ไม่พอ โอเค เก็บไปก่อน เดี๋ยวในอนาคตผมว่าจะวาง โอเค จะเปิดนี่ก่อน อือฮึ โอเค ในอนาคตผมว่าจะวางไม้เรือไม้ไผ่ไว้ตะข่ายนะ ว่าไว้ตัวนี้เป็นใต้ท้องเรือ อาจจะได้สร้างเรือใหญ่ขึ้น เสียเวลานะ <laughs> บอกเลยว่าอัดแต่ละ part นี้รอบเป็น สองสาม ชั่วโมง <laughs> อะไรอย่างนี้ โอเค รีบ อันนี้รีบ วู้ฮู้ ลดลง อืม โอเค หุบ ได้เวลาหุบไปเรือแล้ว ไป ยาวๆฮะ งั้นไปเลย เงี้ยๆ ฟู เฮ้ย ทำไมมันเป็นสองล็อกวะ เฮ้ย ตรงนี้ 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 โอเค รอ รอขึ้น โอเค มาวะ เฮ้ย ทำไมรอบนี้มันนาน ยาวๆ ยาวปกติ ผิดปกติวะ กดปะการัง โอเค น่าจะได้ใช้ลมละ ลมละ โอ้โห โห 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 เดี๋ยว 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 อืม ทางนี้แหละ เฮ้ย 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 โขดปะการัง โขดปะการัง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เมื่อกี้เห็นปลาอะไรนะ โอ้ย อยากไปอ่ะ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ อือหือ ไม้ไผ่ยังไม่พออยู่ โอเค หมดไปเรือ ไม้ไผ่มีไหม งาไม่มีไม้ไผ่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ยังดีอยู่ เอาอันนี้ สตามิน่า โอเค คืออะไร อือฮึ มันก็วนครบสามแล้วนะ โอเค ได้เวลาไป ออก ออกทางลบกลางละ ห้าร้อย อืม เท่านี้แหละ วนสามแล้ว โอเค ผลักไป ทางไหนวะ โอเค ทางนี้ วู้ฮู้ ไปต่อ ตอนนี้เราต้องหาไม้ไผ่เพิ่มฮะ มา เข้าหาแสง Chapter สาม The Way เออ เนี่ยเกาะข้างหน้าเลย เป็นบ้านเช่าฮะ บ้านหลังเก่าก็คือ มันมีสองชั้นก็คือชั้นล่างเป็นชั้นปูนข้างบนเป็นชั้นไม้ ก็คือสมัยก่อนอ่ะ บ้านชั้นไม้มาสร้างก่อนไง แล้วก็ บ้านไอ้คนเช่าคนก่อนอ่ะเขาถูกหวยก็คือถ้าอยู่บ้านหลังนั้นคือถูกหวยบ่อยมาก แล้วมีวันหนึ่งก็คือแม่ผมบอกว่า ไปนอนชั้นสองนะลูกอืมกูคิดในใจแล้วไอ้สัตว์ ต้องเป็นวันนี้แล้วสินะ ก็คือไม่เป็นไรฮะนอนแรกๆก็ ไม่ได้รู้สึกอะไร ก็คือ ก็ไปนอนปกติอะ แต่มันมีคืนหนึ่งอะไม่รู้นอนได้สักสองปีแล้วมั้ง คืนหนึ่ง เริ่มแล้ว แบบมันมาโดนจิตใจให้เราเรียกชื่อมันอะแล้วมันก็ใส่นัวเลยอำอำอยู่นะ อำได้ประมาณสักสิบนาทีออกมา ท่องนะโมตัสสะ แม่งก็ท่องตามไอ้สัตว์ท่องอิติปิโสแม่งก็ท่องตามไอ้เหี้ยกูคาถาไหนวะ อืมคิดนึกคาถาไม่ออกดูหมอปลาบ่อยไงก็เลยคาถาสวด ใครข้าวตอกดอกไม้ <laughs> ก็เลยหลุดมาวันนั้นวันนั้นหลุดมาได้ โอเคเดี๋ยวไปล่า เหมือนเดิม puzzle ยูฮู โอ้ ไม่มันจะตายเพราะตัวนี้แหละ มา มาโอเค เก็บเข้าไปในจี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมโอ้โห What What one second now play energy from เกมล่องเรือ Windbound เป็นเกมล่องเรือ โดดลงไปได้เลยไหม หาที่จอดยากว่ะ ป่าไผ่เออ นี่แหละ ต้องการสี่อัน หมูป่าวะ อุกะอุกะ หมูป่าปะวะ เฮ้ยไอตัวนั้นนอนหลับอยู่ดีอยู่ดีอยู่ ขึ้นได้นะ เออนึกว่าขึ้นจะขึ้นไม่ได้ เอ้ยดีอยู่ขึ้นได้ง่ายๆเลยเนี่ย สวยโลน มา checkpoint ต่อไป โอเค บัตร ฟอร์มเช็คอินออปชั่น สอง มาวะสองอันละ อันนี้สามน่าจะอยู่ใกล้ๆกันเพราะว่า จากสถิติผมมันน่าจะอยู่แถวๆนี้ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือการคาดการณ์ผมนะ แล้วก็ถ้าเราขึ้นเหนือไปน่ะไอแหล่งที่เราจะไปปักอ่ะจะอยู่แถวๆนี้น่าจะโซนนี้แหละเนี่ยโซนเนี้ยไม่เกินตรงนี้ ไม่เกินสามเหลี่ยม ไปค่อยๆลง เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เราจะไปล่าหมูป่ากัน เดี๋ยว เก็บของจากป่าไผ่ก่อน เอ้ย เอาหรือเปล่าล่ะ เอาหรือเปล่า อืม เอ้ย เออมาดิมาดิเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าอุชูอุกะอุกะอุกะ มาวะ อืมเนี่ยแหละกูอยากได้เนื้อมึง เพราะว่าจะได้เอาไปเผาไฟ เฮ้ย อะไรเต็มวะ กินไปก่อน แล้วก็อะไรทิ้งได้ วิสัยทัศน์แยกแล้ว ล้มมาได้ยักษ์นะ พ่อมึงไอ้เหี้ย อืมที สุดท้าย เดี๋ยวต้องไปฟาร์มหาเนื้อละ Spirit of Underworld โอเคสามเกียรติ ศัตรูต่อไปเป็นใครมาดูดิสิ ลานเชือด มาปิดละ มาพร้อมพร้อม ตัวเดิม ไม่วะ มันแข็งแกร่งกว่าเดิม ถ้าตายนี่กูปิดเกมหนีนะไอ้สัตว์ เสบียงไม่มีด้วยนะ My have skin Doom Domi Domet เฮ้ย มาว่ะมีโล่พร้อม ไอ้เหี้ย อุกะอุกะ เฮ้ยมาว่ะ อู้เดี๋ยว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  อีกแล้วอ๋อมันจะสวนตอนตอนจะโจมตี อุ้ยอือหือเอางับงับกูอีกแล้วนะ ชวับ อุ้ยอู้ อุ้ยเฮ้ย อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้อยู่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 อู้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 เฮียเฮียเฮียจะตายแล้วจะตายแล้ว เอ้ยนาดะยังได้อยู่ ไม่นะอย่าตายนะ อู้ได้ยังได้ อือหือ ไอสัตว์ขอกลับไปตามเซฟได้ไหม ไอ้เหี้ยแม่งเล่นใหม่เลยนะ